โอเคนะครับ วันนี้ได้มาดูสเต็ปบันไดลิงของเยาวชนนะครับ ที่ได้ฝึกซ้อมไปในคลิปศรไชย channel ที่ผ่านมานะครับ ยอดวิวก็ตอนนี้รับชมก็เยอะพอสมควรนะครับผม ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเด็กน้อยนะครับทำเป็นทุกท่านะครับผมที่สอนนะครับ โดยการรับชมผ่าน YouTube ไปด้วย พร้อมทำให้ดูว่าทำยังไง ทำท่าที่ถูกต้องนะครับผม โดยมีการใช้นักเรียนตัวอย่างนะครับ เจ้าเฟรมคนนี้นะครับ เป็นผู้นำในการทำของแต่ละวัน วันนี้เจ้าเฟรมนะ พรุ่งนี้อาจจะเป็นคนอื่นนะครับผม ภาพชัดมาก กล้อง 4K ด้านข้างก็จะเป็น 10 ปี ยังไม่ถึงครับ เจ้าโน่นะครับ ปวดขาขนาดบักโน่ สปีด สปีด ลงขวา สปีด สปีด โอ้ย บอลมันแล่นอยู่บ่บอล ค่อยๆ เด้อ สปีด สปีด ลง ลง ซ้าย ชาร์จ ลง ซ้าย สปีด ชาร์จ ดูคลิปแล้วก้มหน้าลงด้วย เวลาสปีดนะ ก้มหน้าลงคือพุ่งชนนี่ ก้มหน้าลง ไปไกลจักรอบเลย ไป ให้มันได้อีก 10 นาที เวลาสปีดนะครับ ให้ก้มหน้าลงนิดน้อย เหมือนพุ่งชน สปีด เจ้าโนเกีย ร่างกายได้นะครับ ทำให้การเล่นมีผลอย่างมากต่อกีฬาฟุตบอล ท่าแต่ละท่านะครับผม เป็นการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขา และกล้ามเนื้อน่องนะครับผม คือการเขย่งแล้วก็สปีดระยะสั้น รับรองว่า สปีด แม็กไกวร์ อย่าไปดู สปีด ก้มหน้าลง นะครับ ต่อไปจะเป็นแมตช์อุ่นเครื่องนะครับ เพื่อดูการแก้ไขเทคนิคส่วนตัว หรือว่าวันนี้จะมีการบันทึกการออกบอลนะครับ เทคนิคต่างๆ สปีดบอลของแต่ละคนนะครับผม สถิติเซฟของผู้รักษาประตู แล้วก็การวิ่งทางของกองหน้านะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มคิกออฟนะครับผม 25 นาทีนะครับผม สำหรับอายุรุ่น 13 ปีนะครับผม จะมีการเซตบอลนะครับผมที่ดี เจ้าเฟรมนะครับผม ชีฟมา มาให้เจ้าชาติ ชาติลูกนี้ว่าไง ไม่ผ่านคิว คิวผ่านมาให้วิว เป็นระบบนะครับ 12 ปีนะครับผม 13 ปี ตอนนี้กำลังจับทางกันอยู่ แต่ว่าจะมีความสามารถเฉพาะตัวสูงนะครับสำหรับ 13 ปี แล้วก็ความเข้าใจเกมแมตช์ที่มากกว่าของเจ้าบอลยิง คอนเนอร์นะครับผม 12 ปีนะครับ ต้องจัดระเบียบเกมรับให้รวดเร็วนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่รอให้คุณจัดระเบียบเกมรับนะครับผม อาจจะเสียเกม เสียแต้มได้ง่ายๆ ชิดคือชิด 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 เคลียร์ เคลียร์ ขึ้นมา ผ่านบอลไม่เข้าใจกันนะครับ ลูกนี้ให้แชมป์ แชมป์ที่มาให้โอเว่น บอลแรกนะครับผม เหมือนเจ้ากายนะครับ เจ้ากายเบอร์ 7 นะครับ เจ้ากายบอลแรก ฉายาโอเว่นบอลเสีย ยังต้องพัฒนาอีกเยอะสำหรับเกมรับของ U12 ปี ยังไม่มีความแน่นอนนะครับผม มาให้ที่เจ้ากาย วนเล่นกันอีกสองคน เจ้าโน่มาให้เจ้ากายอีกที กายลูกนี้ต้องแทงให้ผ่านเพื่อนนะครับ ผ่านช่องไป อย่าโดดนะครับ อย่าโดดเด็ดขาด อย่าโดด คิวไม่มองหลังลูกนี้อีกแล้ว เดินขึ้นมา เดินขึ้นมา เคลียร์ออกหน้าประตู ให้แชมป์ ชิดคือชิด เคลียร์ อิด ซูซี อ๋อ แม็กควายทำหน้าที่ตลอด แม็กควาย โอ้ย บักโตเอ้ย บ่พร้อมเลยโต อย่าฟาวล์นะครับ จิ้ม เสียคือเสียไปนะครับ นี่คือความพัฒนาของเจ้าโนเกีย ผ่านมาหลายสนามนะครับผม ลูกนี้นะครับ ต้องเคลื่อน เป็นความพร้อม โน่ ลุก เคลียร์ออก โน่ เคลียร์ให้ขาดไหมโน่ ออกข้างไปเราก็เกมรับใหม่โน่ มาให้ที่เจ้าบอล เว้นยิงตรงนี้ จับให้อยู่ บางคนด้วยลูกนี้นะครับสำหรับเจ้าอิดนะครับผม จะทำให้เราได้ฟาวล์หรือว่าเราจะได้เปรียบเชิงกายภาพ เจ้าอิดต้องรู้จักบังบอลนะครับลูกนี้ สำหรับการเทิร์นขึ้นมา คิวพลิกออกมา คิวต้องหัดดูสแกนรอบตัวให้เยอะๆนะครับผมต้องเป็นคนที่ วอกแวก ลุก มาให้ที่U12เดินขึ้นมา หนีแม็กไกวหนี ชิงพลาดนิดนึง เจ้าโน่ทำได้ดีนะครับลูกนี้นะครับผมอย่าเพิ่งเข้าโน่ อย่ามาก เจ้าโต้นะครับลูกที่3นะครับลูกนี้ สำหรับการเคลียร์มารับไม่ได้ แชมป์นะครับแชมป์ เวทมาก ชิปมาให้ กายแม่นๆที่ตัวแม่ที่ตัว เจ้าเฟรมนะครับผมไม่ให้สัญญาณกับเพื่อน เยี่ยมมากเจ้ากายให้เร็ว1 2หนีไป เร็วเดี๋ยว เข้าสเต็ปนะครับผมU13โดนนำไป ถ่ายคลิปให้เด็กน้อยดู มาให้ที่เจ้าบอลพาขึ้นไปนะครับผม ลูกนี้มีมิดฟิลด์ที่ เล่นได้นะครับดีมากเจ้าโน่ นั่นคือการซูซีนะครับหลุย ยาวขึ้นมาหลุยเชียร์ ต้องขึ้นสู้นะครับลูกนี้อย่าให้บอลตกที่พื้น ครับเจ้าบอล ไม่งั้นอาจจะเสียง่าย ตัดในเข้าไปที่ให้ที่นักการเสิร์ช ชิปมาเจ้ากายโดนตัดหลังอีกแล้ว เฟรมเปิด นะครับ ตอนนี้นะครับ U12 โดนบุกหนักนะครับ เลยได้แก้เกมเอาครูทีนะครับ หรือว่าครูที่ปกลงมาช่วย U12 นะครับผม เดิน เดินขึ้น เดินขึ้น หนีไปแม็กไกว มาให้ที่นักการเสิร์ช ยิงบอลอยู่ให้ มาให้ที่ผัดไทย ลูกนี้หลวมไปนิดนึงนะครับ ดีที่ปิดเจ้าบอล เยี่ยมมากครับ ลูกนี้เจ้าอิดถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับผม บีบเร็ว คิดให้ดี คิดให้ดีก่อนส่ง เสียง เยี่ยมมาก อิดแก้ไข เจ้ากายเตะทิ้งอีกแล้ว เจ้ากายนะครับ บอลอย่าปล่อยบอลตกเด้อลูกนี้บอล มาที่เจ้าแม็กควาย พลาดไปหน่อย ลูกนี้เจ้าวิวไม่บุกหุบเข้ามาเจ้าวิวนะครับผม ทำให้มิดฟิลด์โดนเจาะไปอย่างสวยงาม หมดแล้วนะครับเจ้าคิว ตอนนี้นะครับประตูถือว่าพัฒนาการได้ดีนะครับผม ง่ายเกินไปสำหรับเจ้าอิด มันหลอกกันง่ายๆ หลอกกันเห็นๆ มันจะยากเกินไปนะครับลูกนี้ การปิดตัวของ U12 ตอนนี้มาร์คบอลไม่เป็นนะครับ ตอนนี้ไม่มีการมาร์คบริเวณการทุ่ม เจ้ากายนะครับ พัฒนาดีมากลูกนี้ มาให้ครูที่ปก เป็นบอลถือว่าชีฟมา โนเกียเดินขึ้น เจ้าโตยังไม่ผ่านเจ้าบอล
ดึงไขว้นะ มีความเป็นตัวของตัวเองนะ
ว่างเกินไปเดินขึ้นมา แม็ก เจ้าซาด เพออนนะครับ เพออนสำหรับเจ้าชาตินะครับ ถือเป็นรุ่นน้องนะครับ เลยเตี้ยกว่าพี่นะครับ เลยตำหัวไหล่พี่เข้าไปเลยจะไห้ทีนึง บอลนะครับ เลี้ยงขึ้นมาทำไมลูกนี้ รู้จักเซตบอลนะครับ ถ้าไม่มีแชมป์นะครับ หมดสิทธิ์ลูกนี้ ถ้าไม่มีแชมป์นะครับ หมดสิทธิ์นะครับ ลูกนี้ U13 โน่ ปัญหาของโน่คือเคลียร์ฟุตบอลไม่ขาดนะครับผม ปิดตัวเลย อย่าโดดเลย 12มีการเล่นที่ดีนะครับผม สวย เยี่ยมมากเอามาเอาแม่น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  เดินขึ้นมา บังเยี่ยม โอเคเยี่ยมมากหลุยดูสถานการณ์ คิวตอนนี้มีปัญหาเรื่องการผ่านบอล แชมป์เลยลงโทษนะครับลูกนี้มิดฟิลด์เสียบอลหลายลูกลูกนี้ เสียแล้วเสียไปนะครับการซ้อมถือว่าไม่มีข้อผิดพลาดแต่ว่าต้องแก้ไขอย่างรวดเร็วเจ้าคิวนะครับผม สิ่งที่สำคัญก็คือการสแกนคู่ต่อสู้ ที่อยู่รอบตัวของเรา ครูที่ปกมาให้ชี้มาเจ้าตัวเจ้าตัว โอ้ยตัวความหวัง ก็ใส่โลดแม้ตัวการประกบตัวของ U13 นะครับผมมาดูความต่างชั้นนะครับของ U13 กับ 12 โอ้ยฟาวแบบนี้ อย่าเฮ็ดอีกจักเทือ มาให้ที่
ดีโน่ดีดีไปเลยโอเว่น
โน่รีบ
โอเว่น โอเว่นเร็วลงเลิกไป
เจ้าชาตินะครับผมด้วยความเป็นเด็ก เยี่ยมมากลุยดู พิงขึ้นพิง รีบเตะรีบเตะถ้าได้เปรียบรีบเตะเร็ว โอ้สมเป็นกองหน้าไอรีแม็กไฟ โอ้ยไปตั้งหลังเสาเฮียงบักตัว เอา <laughs> อย่าเพิ่งพวดอย่าเพิ่งพวดนะครับลูกนี้
อย่าเข้าแบบนี้อย่าเข้าแบบนี้
ถือว่าเข้าหลวมนะครับเจ้ากาย ว่ายังไง ไม่เข้า เยี่ยมมากนะครับ U12 ครับผมมีการเข้าใจการเล่นนะแต่โน่ไม่เคยเปลี่ยนมาฝั่งนี้เลยไม่รู้ทำไม ให้แต่คู่หูนะครับเจ้ากาย เพื่อนรักกัน บอลทางเดียวสำหรับเจ้าโน่
ให้เลย
แล้วไป โอ้ชิงสวยลูกนี้แม็กโอ้ย เอาใหม่นะครับแม็กควายลูกนี้ถือว่าวิ่งทาง ดีแล้วนะครับผมแต่ว่าเบสิกทักษะยังไม่เท่าไหร่แต่มีความเข้าใจเกม เจ้ากรครับประตูจำเป็น ลูกนี้ถือว่าผิดนะครับของเจ้าบอลนะครับผมผ่านบอลเข้ากลางแต่มีผู้เล่นอีกฝ่ายอยู่นะครับลูกนี้
ไปนะแม่ยืนเรื่องยังโอเว่น
ต้องใส่คิว
เออหลังมา
เข้าทางปืนต้องยิง
เข้าเมื่อย ดึงมาเข้าเมื่อย
ฉีกออก
ปั๊บอินดึงออกมาพี่ดึงอินดึงออกมาพี่
เจ้าโน่ไม่เคยออกฝั่งนี้เลยนะครับเจ้าโน่ เล่นบอลฝั่งเดียว เจ้ากายแล้วครับผม ลังเทือก็ได้บางเทือก็ไม่ได้
ให้โตต้องขึ้นมาขึ้น
ครับเจ้าคิวพลิกบอลลูกนี้ยังไม่ผ่านนะครับผมต้องไปฝึกเบสิกใหม่อีก เยอะ ให้เสียงกันเจ้าบอล เยี่ยมมาก
ดึงลงไปเลยให้เขาเลยยืดลงไป
เจ้าบอลนะครับผม ไข้แตกแต่ว่ายังใจสู้อยู่ เฟรมลูกนี้ยังติดเบานะครับลูกนี้ พลาดลูกนี้พลาดอย่างแรง
ไปมา ปึ๊บ
ไม้ที่เจ้าอิดทุ่มที่เท้านะครับถูกต้องแต่ว่าโน่ให้บอลขาดเกินโต้ ฝากแล้วไปนะครับโต้ เยี่ยมมากนะครับ โอเค
ดึงไหม
กายพยายามให้บอลเห็นแล้วให้เลย โอ้ให้ก็ดีขนาดบักโน่กับบักกายเอา เยี่ยมมาก
ดีมากปึ๊บให้
เอาอีกทีอีกที
อาจารย์
โอเคโอ้ยบักตัวเอ้ยเปบอล
ไล่เอา
ไล่ขึ้น พลิกขึ้นให้แล้วไป นี่
เอา
โอ้ย เป็นปกตินะครับผมสำหรับผู้เล่นตำแหน่งกองหน้านะครับผมการส่งบอลให้ต้องมีความหวัง เลยเป็นการกดดันเจ้าโน่ นี่คือ ช็อตสวยของ
เชื่อมดีมากเชื่อม
เจ้าคิวนะครับผมเป็นการพัฒนาครั้งแรกของเจ้าคิว
จนสมบูรณ์ไหม เนี่ยอิดดึงเข้ามา
เขาเรียกว่า
ขึ้นไปให้
จังหวะฟุตบอล ของเจ้าคิวนะครับผม นี่คือเซนส์ของผู้เล่นที่จะเป็นมิดฟิลด์ อะไรครับลูกนี้ ที่ชาติ หมุนอีกที ตัดสิน
หมดเวลา
มาให้ที่คิวนะครับให้บอล อย่าขาดคิว ครองบอลให้ได้พลิกขึ้นมา โอ้ยคิว ปัญหาของคิวนะครับผมยังไม่สแกนรอบตัวหรือว่ามองผู้เล่นรอบๆตัวอยู่ตอนนี้ยังก้มหน้าก้มตาเล่นฟุตบอล
ลาบังไว้เฟรม ดันดันดันเฟรมคิวดัน
มาที่แชมป์ ผ่านมาที่นักเสิร์ตพิงมาให้เจ้าชาติเคลียร์ เร็ว มองบน
ไปไป
ไม่ผ่านเจ้าบอลนะครับผมเอาผู้ที่พกอาฟาวลูกนี้ เป็นการ บังบอลนะครับของผู้ใหญ่เอ้าลูกนี้เล่นเร็วโอ้ยบักบอลเอ้ย จักสนามแล้วบอล
ให้เอิญเอาไปบอล เร็วตัวเอิญเอาไปบอล
ต้องรีบบังบอลนะครับผมเพราะว่าจะโดนเล่นเร็ว กี่สนามแล้วจะบอล เจ้ากายเริ่มปรับตัวได้นะครับ ตอนนี้ โนชิปมา
ดีโนมีโนมีดีไอ้ไนโน่ดีเกียร์ขึ้นมาก่อน
เกมลุกตอนนี้เริ่มร่อยหรอ นักการเคลียร์ออกข้าง
เข้าไปซอยไปเฮ้ยอีทยังอยู่
เคลียร์ออกข้าง
ต่อไปต่อไป อีทเข้าไปซอยไหมพูดยังว่าตัวมันเป็นถึงมาให้เร็ว
เอาวิว
เอาเร็ว
โอ้ยบออก
บอกไอ้บอก
เตะออกแบบก่อนเอามาก่อนเห็นยังฮะ
โตก็เตะออกก่อน
บักก่อน
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
คือบ่เตะออก
นายอิทนี่ตัวเหรียญฮอตแบ็กไซด์ตัวเหรียญฮอตเซนเตอร์หุ่นเข้าใจบ่
บักโน่ครับเกือบตายลุก เจ้าเฟรมนะครับถือว่าโดดเด่นนะครับแต่ว่า ห้ามส่งลูกอีจิกเด็ดขาด สำหรับนักฟุตบอลที่มีคลาสหรือว่าชั้น
ค่าโตได้ค่าโตได้ค่าโต ปึ๊บ
ให้
แม็กไป
หน้าตัวพิงแม็กควายถือว่าทำได้ดี ซับ
กายขึ้นหลังเลยกาย เอาไปง่ายง่ายให้มาดิ
นี่คือ
พาขึ้นมาพาขึ้นมา
แดนหลังตัวจริงของ U12 เอา
ปึ๊บเอาไป
ตายประกายมือ <laughs> ส่งคืนหลัง
โตโตหาทางเอาเลยโต
เธอขึ้นมาไป
อาจารย์ที่บอก ปึ๊บ ดีมาก
แม็กไกวพีกแล้วไป
แม็กไกวคือว่าแตะแม็กไกว
เอาไหม
แตะแม่เมื่อกี้นี่เห็นบ่ แม็กไกว
พาโลงครับลูกเฮยิงอย่างสวยงาม
ต้องฝากเขาสอบมาเนี่ยเห็นบ่ได้
นะครับ เป็นธรรมดาของการเล่นเกมบิวอัพจากแดนหลังนะครับผม U12 ปี
เอายังโน่ดี โน่ โตบ่ได้โตกับโยนขึ้นมาหนาไหม
การผิดพลาดยังมีให้เห็น
โตเรียนเคาะไปเคาะมาอีหันบ่
เพราะว่ายังไม่เนียนนะครับผม
เสร็จแล้ว แล่นแล่นแล่น
ซ้ายก็ต้องใส่นะครับลูกนี้